วันนี้จะมาทำหมูชมวงภาคใต้ให้ทานกันนะครับ การทำหมูชมวงเนี่ยไม่ยากขอให้มีใบชมวงก็ง่ายแสนง่ายนะครับ อันนี้ใส่หมูลงไปแล้วนะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ หมู หมูต้องเป็นหมูสามชั้นที่มันมีเนื้อบ้างนะครับ แล้วทำเป็นท่อนชิ้นใหญ่ๆ นะครับ แล้วก็ ต้มปรุงรสนี่ให้เปื่อยเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ขยี้ใบชะมวง ก็เสร็จแล้วนะครับใบชะมวงนี่ก็ เอามาจากภาคใต้นะครับ มาจากสุราษฎร์ต้นที่บ้านนะครับ เวลาใส่ก็ขยี้ขยี้ลงไปนะครับ ถ้าใส่เยอะเปรี้ยวเยอะใส่ใส่น้อยก็เปรี้ยวน้อยนะครับ ก็ใส่กันให้มันพอดีชอบเปรี้ยวชอบเปรี้ยวๆก็ใส่เยอะๆนะครับ ให้หมูให้หมูสุกก่อนนะครับ ให้หมูสุกเปื่อยก่อนแล้วก็อันนี้ตามหลังสุดท้ายเลยนะครับ แล้วก็พร้อมทาน เดี๋ยวจะ เอามาให้ดูหน้าตาตอนเสร็จแล้วนะครับ
เกษตร เป็นต้นเหตุเกษตรกรผ่อนหนี้สิน ทั้งนาแล้งน้ำท่วมท่วมโรย